ครับผมครับช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามที่ช่างหนูถนัดนะครับผมมีแฟนคลับหลายคนบอกว่าให้ใส่ลูกยางของ panasonic ให้ดูหน่อยครับเพราะว่าถอดไปซื้อมาใส่แล้วใส่ไม่ได้ครับผมก็ต้องยกไปให้ช่างใส่ก็ดักอีกแล้วครับผมก็สาเหตุที่ใส่ไม่ได้เพราะอะไรครับเดี๋ยวช่างหนูจะอธิบายให้ฟังนะครับผมดูกันเลยตรงนี้เลยครับผมคือบอกก่อนนะครับผมมันจะมีอยู่สองยี่ห้อครับผมที่ลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบไหนครับผมมันจะมีริมร่องครับผมสังเกตดูนะครับ ริมร่องตรงนี้ครับ แล้วก็ริมร่องในรูนี้ เห็นไหมครับกล้องซูมมาชัดแล้วผมมีริมร่องอยู่ครับผมเป็นเหมือนสลักริมร่องเป็นร่องของมันเป็นร่อง ที่เราใส่ไปอย่างนี้ครับผมนี่ครับเห็นไหมครับผมใส่ดูนะครับผม นี่ครับ ถ้าไม่ตรงร่องมันจะไม่เข้าครับผมมันจะฝืดนี่ครับแต่ถ้าไม่ตรงมันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับมันจะดันไม่เข้า มันจะฝืดแต่บางคนฝืนใส่ไปชุบใส่ไปแล้วไปใส่ผิดอีกครับไปหันกลับข้างตรงนี้ขึ้นบนอย่างนี้เวลาเราเปิดดึงน้ำขึ้นนะครับอันนี้เดี่ยวตัวนี้ก็คมครับผม ก็หูหูเนี้ยเขาเรียกหูเหมือนหูโบเนี่ยครับจะขาดทันทีนะครับผม จะขาดแป๊ดเลยหรือไม่ถ้าใส่ไม่ตรงร่องริมนี้ก็เหมือนกันนะครับผมแต่ของมันลักษณะของมันจะอยู่แบบนี้แต่ถ้าไม่ตรงร่องริมมันก็จะดึงไม่ได้ครับผมดึงแข็งมากดึงไปมาอันนี้ก็ขาดอีกเหมือนกันนะครับผมลักษณะเหมือนกันเลยครับผมตอนไว้ต้องอยู่ต้องอยู่ในสภาพแบบนี้คว่ำลงอย่างนี้ตอนใส่ไปแล้วไม่ใช่หงายอย่างนี้นะครับ ผิดนะครับเขาบอกว่าใส่ไม่ได้ใส่ไปแล้วดึงขาดอย่างนี้ขาดนะครับนะต่อมาเริ่มแรกคือเป็นลูกยางอันนี้คือเขาเรียกว่าขามันนะครับผมขาเดือยมันเดี๋ยวมันจะมีนะครับดูด้านในกล้องน่าจะเห็นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ถนัดเดี๋ยวครับผมมันจะมีด้านในเป็นเป็นร่องเดือยอ่าเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูนี่ครับผมอ่าเป็นร่องเดือยนี่ครับร่องเดือยอย่างนี้และสำหรับตัวนี้เข้าไปด้านในนะครับนี่ครับร่องริมของมัน นะครับผมไม่ใช่ใส่จุไปเฉยนะครับมันมีร่องเดือยอยู่แต่ถ้ามันหมดอายุมันจะเข้าไม่ได้นะครับดูนะครับเห็นดูง่ายๆดูงี้ก็พอจะเห็นอยู่นะครับผมร่องเป็นหลุมในแต่ต้องเอาเดือยนี้เข้าให้ได้นะครับเริ่มแรกครับผมใส่ไปเลยครับใส่ไปตรงๆนี้นะครับผมใส่ไปอย่างนี้แล้วกดหน้ามืออย่างนี้ครับผมถ้ายางใหม่จะเข้าได้นะครับถ้ายางเก่าเข้าไม่ได้นะครับผม เนี่ยครับเถียงแก๊ปเนี่ยครับผมมันไปอยู่ในร่องริมในเห็นไหมครับปิดมิดเลย นะครับถ้าเก่าๆไม่ได้นะครับผมวิธีการใส่นะครับง่ายๆนะครับผมดูดีนะครับที่ว่าใส่ไม่ได้ต้องดูก่อนนะครับนี่ครับร่องริมตรงไหนครับอยู่ตรงไหนร่องริมมัน นี่ครับเจอแล้ว แล้วก็อันนี้ขึ้นบนไว้มันจะเห็นร่องริมอยู่นะครับดูครับเสียบเข้าไปนะครับแม็กเข้าไปเลยครับผม นี่ครับนี่ครับกงมันกงครับ เดี๋ยวใส่นี่ก่อนครับเดี๋ยวจะลืมครับผมต้องเอาสปริงนี่ใส่ไปก่อนใส่ตามนี้ครับมันต้องมีสปริงครับไม่มีสปริงมันก็จะกดน้ำไม่ได้นะครับผมจับอย่างนี้ก่อนเลย แมปเข้าไป แล้วก็ใส่ไปครับหันหัวขึ้นบนนี้ เอาที่เข้าไปร่องริม นี่ครับดันเข้าไปครับ ริมตรงกงกันนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ แล้วจะปล่อยเข้าง่ายอย่างนี้แต่ถ้ามันไม่กงดูนะครับมันไม่ตรงจะเป็นไงครับมันจะไม่ออกนะครับนี่ครับมันจะฝืดเห็นไหมครับดึงก็ไปเข้า นี่ครับเห็นไหมครับมันผิดหลักผิดร่องผิดริมเห็นไหมครับก็ไปไปนี่ครับทางหนูอธิบายแล้วต้องทำแล้วทุกคนนะครับ แมปเข้าไป นี่ครับมันก็จะปล่อยไปอย่างนี้ง่ายๆอ่าครับผมใส่ครับใส่อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ใส่หงายอย่างนี้นะครับ หงายอย่างนี้ไม่ได้นะครับผม ก็จำกลัวจำไม่ได้ถ่ายรูปไว้โอเคครับก็ต้องมาใส่ใหม่นะครับถ้ามาถีบหลุดออกไปแล้วก็ต้องใส่ตามริมเหมือนเดิมนะครับต้องดูให้ดีครับสังเกตบางท่านสายตาไม่ดีก็จะไม่รู้แต่ถ้ารู้มีร่องริมแล้วมันโกงแล้วคือตรงนะครับผมนี่ครับจับไว้โอเคนะครับ เข้าแล้ว ครับผมใส่ไปครับใส่ตรงร่องมันเป็นล็อกอยู่ครับผมลักได้กดเลยครับโอเคนะครับนี่ครับ กดครับ นะครับกดครับกดตรงนี้ สองทางให้แดบเดือยในนะครับต้องออกมานะครับเห็นไหมครับมันมีเดือยเดือยล็อกอยู่ครับผมต้องให้ออกมา เหมือนกันหมดนะครับผมทั้งล่างทั้งบนนะครับนี่ครับ เนี่ยกดเข้าไปให้ออกมาเสมอกันอย่างนี้ มันจะลงล็อกนะครับผมง่ายๆครับผมดูช่างหนูเราทำได้นะครับผมดึงครับลองหัดดึงนี่ครับดึงปุ๊บปล่อยนี่ มันจะเป็นอย่างนี้ถ้าดึงแล้วไม่มาอย่าไปดึงนะครับแสดงเราใส่ไม่ลงร่องริมครับผมเพื่อความมั่นใจก็ดึงนี่ครับ นี่ครับผมต่อไปไขน็อตครับผมมันจะมีน็อตอยู่สี่ตัวครับผมตอนตอนที่ถอดลงมานะครับถ้าไม่ใส่คือเราใส่เพื่อเพื่อแรงแรงหนีบหน่อยครับไม่ให้น้ำมันทะลักออกมา ง่ายๆครับสังเกตดูร่องริมมันนะครับผมบางท่านที่ว่าใส่ไม่ได้ก็เป็นที่ว่าร่องริมเองนะครับ ซื้อมาใส่สองอันสามอันก็ขาดหมดครับเพราะมันฝืดไม่ลงร่อง บางท่านก็ ลืมใส่สปริง มันก็เป็นไปได้ครับผมเพราะว่าไม่รู้ทำไม่ได้ก็บ้านๆแต่ถ้าดูช่างหนูแล้ว ดูอย่างนี้แล้วได้แน่นอนครับช่างหนูจะบอกอย่างนะครับมันจะมีสองยี่ห้อนะครับผมมันจะมียี่ห้อ hitachi อีกอย่างหนึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับผม ง่ายๆครับนี่เสร็จแล้วก็ใส่นี่ อ่าใส่เข้าไปในเดือยที่เก่า มันจะมีล็อกตรงนี้เขาเรียกว่าเหมือนหัวสมอนะครับ มาเข้าไปครับ ให้โผล่มาอย่างนี้ นะครับผมแล้วก็บบิดนี่ครับผมนี่ผิดแล้วครับตัวนี้ครับสีลำทิ้งครับผมนี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยจะดังป๊อกๆนี่ครับผมจะง่ายอย่างนี้ครับนี่ครับถ้าอย่างนี้ อ่าครับผม นี่ครับโอเคนี่โอเคครับเดี๋ยวเพื่อความชัวร์มามั่นใจใส่น้ำมาดูเลยครับผมนี่ครับทำอะไรต้องให้ดูได้ให้ว่าแน่นอนว่าใช้ได้ครับผมใส่น้ำไปครับ ที่จริงช่องน้ำก็ใส่ตรงนี้ครับผมเราใส่ตรงตรงนี้ก่อนได้เหมือนกันครับผมเห็นไหมครับตอนนี้เราปิดล็อกอยู่ เห็นช่างหนูแล้วทำให้ดูงี้แล้วต้องทำได้ทุกคนนะครับผม บางท่านก็บอกว่าทำให้ดูหน่อยหลายท่านเป็นร้อยครับผมที่ว่าให้ช่างหนูทำช่างหนูจะดูว่ามีอะไรให้เรียกร้องให้ทำมากที่สุดช่างหนูจะทำให้ดูนะครับผมตามที่ช่างหนูถนัดนะครับผมอ่าครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ปิดครับผมเห็นไหมครับไม่มีน้ำไหลมาท่อน้ำทิ้งอยู่ตรงไหนเอ่ยไหนครับท่อน้ำทิ้งเขาอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ด้านในครับผมมันไม่มีท่อมาใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวดูนี่น้ำทิ้งอยู่นี่ครับไม่หยดครับผมเห็นไหมครับเปิดครับ เปิดให้น้ำไหลนะครับผม มับเห็นไหมครับ เพราะว่าเขาถอดสายยางออกไปแล้วครับผม ถอดน้ำทิ้งแล้วครับผมเห็นไหมครับปิดครับผม มับ เห็นไหมครับอยู่จึ๊กไม่มีการหยดการย้อยนะครับผม เสด็จน้ำครับผม อ่าโอเคครับลองเปิดอีกทีนะครับมับ ปิดครับ นี่ครับมันจะคล่องอย่างนี้ ครับผมจะใส่ถูกต้องถูกลงสลักลงรอยมานะครับผม เห็นไหมครับอยู่ นี่ครับโอเคครับแค่นี้ครับง่ายๆครับผมดูช่างหนูแล้วต้องทำได้ครับผมสำหรับช่างหนูก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมก็ดูไว้ ง่ายๆทำอะไรแล้วช่างหนูต้องทำง่ายนะครับผมไม่ยากโอเคนะครับก็คลิปนี้จบไปแค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหนูนะครับเป็นกำลังใจกันนะครับผมโอเคครับครับผม จริงๆแล้วก็ใส่ตรงนี้ หมับมันมีท่อออกมาอ่าแค่นั้นเอง จบครับ นี่ เรียบร้อย